สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอดาวโจนส์ วี ไอ พี นะครับ ดาวโจนส์ วี ไอ พี ของวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ดาวโจนส์นะครับ สำหรับดาวโจนส์นี้ก็จะมีทุกวันทุกวันเลยนะครับ ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะสองยามครึ่งของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับ ท่านใดชนชอบค่อยจัดไปนะบางคนก็คำนวณเองเป็นนะ แต่ แต่ต้องการหาสำนักเลขสำนักอื่นมาชนของตัวเองตรงกันเลขใดก็เอาไปจัดเลขนั้นถ้าไม่ตรงกันก็จับคู่กันมัดกันนะครับแต่การจับคู่กันมัดกันเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าเด่นเจ้านี้อาจจะมาบนอีกเด่นอีกเจ้าหนึ่งอาจจะมาล่างมันมาจับคู่กันมันก็ไม่ได้นะครับนอกจากเอาไปลูดบนหรือลูดล่างอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ การลูดนะครับการลูดนะอย่าเอาทั้งสามตัวไปลูดนะ บนล่างนะครับมันขาดทุนนะ ถึงแม้ว่ามันจะเข้าก็เถอะเราก็ขาดทุนอยู่ดีอืม ต่อต่อยี่สิบอ่ะยี่สิบบาทอ่ะ แต่ละรอบคือมันจะขาดทุนนะว่างั้นเถอะอืมครับก็ระมัดระวังตรงนี้ด้วยนะครับ อืมบางคนก็ถามว่าเอ๊ะอาจารย์เลขอาจารย์เข้าทุกรอบเลยหนูเอาไปรูดทั้งบนทั้งล่างเลยเข้าทุกรอบแต่เงินหนูทำไมหายไปทุกรอบ <laughs> ก็คือมันขาดทุนนั่นแหละ <laughs> ให้เรามาระวังตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้านะครับเข้าศูนย์หกนะ อ่าเข้าศูนย์หกนะก็แสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะอ่า แนวทางก็จะมาวางไว้ให้ท่าน นั้นนะครับอ่าเราก็มาชมกันเลยชมกันเลย วันนี้จะเป็นเลขอะไรนะครับอ๋อขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วย ที่แวะเข้ามาชมนะครับขอขอให้ทุกท่านอ่าฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยตามนี้นะครับแบบนี้นะกดปิ้ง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 เลยนะครับกดกระดิ่งด้วยยิ่งดีใหญ่นะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะ ขอขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวเราก็มาชมกันเลยนะครับอ่านี่อ่า อืมมีเลขอะไรบ้าง อ่าเอาคนลงเล็กๆก่อนจะได้ไม่บัง ดาวโจนส์ วี ไอ พี เลขสูงนะครับ อืมเลขสูงนะ แปดเก้าศูนย์นะครับแปดเก้าศูนย์นะ แปดเก้าศูนย์ เก้าอะไรครับ เก้าสามนะครับ เก้าสามสามเก้าเก้าสี่สี่เก้าเก้าห้าห้าเก้าเก้าหกหกเก้าเก้า เจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ส่วนศูนย์นะครับ สามศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้าหกศูนย์ศูนย์หก เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ตัวกันคือแปดนะ แปดคือตัวกันนะครับใครชอบตัวกันก็เอาไปรูดเลยก็ได้ รูดเหรอคราวนี้ เดี๋ยวนะ รูดเก้ากับศูนย์นะครับอืมเก้ากับศูนย์ ใจชอบศูนย์นะ ใจชอบศูนย์นะครับ รูดเลยนะตามนี้นะครับขอขอขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงนะครับ แนวทางก็จะมาวางเล่นเหรียญให้ท่านผู้ชม ได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันนะครับอืม เผลอพูดค่อยได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ